เดี๋ยวคืนนี้ผมอ่านรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้เราพบกันนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ
พวกคุณเคยตกหลุมรักคนที่เป็นไปไม่ได้ไหม
โอ้ย
ขอโทษค่ะคุณบาสคือหนูไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ไม่เป็นไร นี่เธอมาทำความสะอาดเองเลยเหรอ
ใช่ค่ะพอดีแม่ไม่สบายอะค่ะหนูก็เลยต้องมาทำแทน
จริงๆไม่ต้องก็ได้นะ มันแค่วันเดียวเองนี่
เออไม่ได้เลยค่ะพอดีว่าแม่กำชับหนูมาว่าคุณบาสแพ้ฝุ่นนะคะถ้าคุณบาสเป็นอะไรไปจะทำยังไงอะคะ
อ่ะงั้นตามใจเธอแล้วกัน เข้ามา
ค่ะ คนอะไรหล่อชะมัดดูเท่ๆคูลสุดๆไปเลยอะ
เฟิร์ส เฟิร์ส เฟิร์ส
เออค่ะค่ะคุณบาสเออเรียกหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีผมจะให้คุณเนี่ยเอาเอกสารเนี่ยไปเก็บที่ห้องทำงานให้หน่อย เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ดูเม่อเม่อใจลอยนะเนี่ย
เออเปล่าค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บในห้องทำงานให้นะคะ
เออเดี๋ยวก่อน
คะ
พรุ่งนี้ฉันจะไปคุยงานแล้วก็ทานข้าวที่บ้านประธานบริษัทพีวีน่ะ ยังไงคุณไปกับผมเลยนะ พอดีเลขาผมเขาลากระทันหันน่ะ
อะไรนะคะ บ้านประธานบริษัทเลยเหรอคะ หนูคงไม่ไปหรอกค่ะ หนูกลัวจะทำให้คุณบาสอายคนนะคะ ที่นั่นคงจะมีแต่คนรวยๆแต่งตัวดูดีทั้งนั้นเลย
ไม่เป็นไร เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องห่วงผมเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
หึ เตรียมไว้ให้หมดแล้วเหรอคะ ทำไมเตรียมเร็วจัง แต่ว่า
ไปเถอะนะยังไงถือว่าช่วยงานผมวันหนึ่งแลกกับเงินห้าพันเอาไหม
ห้าพัน
สนใจไหมล่ะ
สนค่ะสนงั้นเดี๋ยวหนูไปเตรียมตัวก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไร นี่ เธอเอาไปใส่นะ จะได้ดูดีขึ้น ไม่ต้องอายใคร
นี่มันสร้อยเพชรนี่คะ
ใช่ จริงๆ ฉันตั้งใจจะซื้อให้แฟนเก่านะแต่ก็ ดันมาเลิกกันไปก่อน เธอเอาไปใส่เถอะ
ราคามันเท่าไหร่อะคะ
ไม่เท่าไหร่หรอก ก็แค่
สองหมื่น
สองล้านน่ะ
ฮะสองล้าน โหยหนูรับไว้ไม่ได้อะค่ะ มันแพงเกินไป
หรือเธออยากให้ฉันขายหน้าหรือไงฮะ ใส่ไปเถอะนะ
ก็ได้ค่ะ
สวัสดีครับคุณบาสโอ้โหได้เจอตัวจริงกันสักที
ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเลยอะครับ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณบาสงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณบาสไปเดินดูตัวอย่างโปรเจกต์นะครับแล้วก็คุยรายละเอียดกัน
ได้ครับ
ครับ เอ่อ อันนี้น้องสาวคุณบาสเหรอครับ
อ๋อ พอดีฉันเป็นลูกแม่บ้านบ้านคุณบาสอะค่ะ
อะไรนะครับ
เออเปล่าครับ เขาพูดเล่นนะครับ จริงๆแล้วเขาเป็นลูกสาวเพื่อนแม่ผมเองครับ
อ๋องั้นดีเลยครับคือตอนนี้พี่โจ้พี่ชายที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับเขาจัดเตรียมอาหารไว้ด้านในแล้วครับเดี๋ยวเชิญได้เลยนะครับ
งั้นเดี๋ยวคุณเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตามไป
ได้ค่ะ
นะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะ พาไปดูโปรเจกต์ตัวอย่างนะครับผม
ได้ครับ
อาหารทั้งหมดนี่อร่อยแน่นะ อย่าให้พลาดล่ะ
อร่อยแน่นอนค่ะคุณผู้ชาย
เธอรู้ไหมว่ากว่าจะนัดคิวคุณบาสได้เนี่ย ใช้เวลานานขนาดไหน ตอนนี้เจ้าโฟกมันดิวธุรกิจร้อยล้านอยู่ ถ้าดิวสำเร็จเนี่ย เราจะสบายกัน
จริงเหรอคะ
ไป ไปเตรียมตัวได้แล้ว
โห ที่นี่ทำอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ หืม อยากกินแล้วอ่ะ พี่คะ หนูขอกินหน่อยได้ไหม ขอชิมนิดนึง
นี่เธอเป็นใครเนี่ย เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
อ๋อ พอดีหนูมากับคุณบาสอะค่ะ
ตามคุณบาสมา อ๋อ นี่เป็นคนใช้คุณบาสใช่ไหม นี่เธอไม่รู้เหรอ อาหารพวกเนี้ย ให้สำหรับคนชั้นสูงกินเท่านั้น ดูจากการแต่งตัวเธอแล้วเนี่ยก๊อปเกรด เอ จากโรงเกลือแน่นอน นี่ฉันตีราคารวมๆเลยนะ ไม่น่าจะเกินสองพันอ่ะ
อ๋อ ไม่ค่ะ ชุดนี้หนูซื้อมาพันสอง
พันสองโถนี่ฉันคงตีราคาชุดเธอไว้สูงเกินไปอ่ะ
แต่ก็มีบางอย่างนะคะที่แพง อย่างเช่นสร้อยเส้นนี้ที่ฉันใส่อยู่
พอพอฉันไม่ได้อยากรู้ว่าไอ้สร้อยปัญญาอ่อนของเธอเนี่ยราคาเท่าไหร่ มันเสียเวลา นี่เธอมาทางไหนเนี่ย กลับไปทางนั้นเลย
ทำไมหนูต้องไปด้วยอะคะ ก็คุณบาสให้หนูรอที่นี่นี่
อ๋อ งั้นก็ไปรอหลังครัวนู่น เขาฟ่าง
ค่ะคุณผู้ชาย
ช่วยเอาเพื่อนที่มีอาชีพเดียวกับเธอเนี่ย เข้าไปข้างหลังครัวหน่อย โต๊ะนี้เนี่ย สำหรับคนรวยเท่านั้น ไม่งั้นเนี่ย ฉันกระเดือกไม่ลง
แหม คิดว่าหนูอยากกินอาหารพวกนี้มากนักแหละ ไอคนจิตใจต่ำ ไอคนปากเหม็น
นี่เธอว่าใครอะฮะ
ว่านายนั่นแหละ
นี่เธอ เธอกล้าว่าฉันเหรอ เมื่อไหร่จะคุยกันเสร็จเนี่ย ข้าวเย็นหมดละ นี่เธอ เข้ามาทำไมอีก
แล้วทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้อะก็เจ้านายฉันยังคุยงานไม่เสร็จ ฉันจะนั่งตรงนี้ไม่ได้ไปรบกวนนายสักหน่อย
ไม่รบกวนหรอก เพราะยังไงเนี่ย คนอย่างเธอก็คงไม่ได้นั่งตรงนี้ คงจะกินได้แค่ นมปั่นข้างถนน ระวังนะ กินน้ำตาลเยอะๆเนี่ย ระวังหน้าจะแก่เอา
นี่ขนาดคุณยังไม่ได้กินนะเนี่ย หน้าคุณยังแก่กว่าฉันเลย นี่ถ้าคุณได้กินนมปั่น หน้าคุณจะแก่ขนาดไหนอะ
นี่เธอ ยายคนใช้ ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ
ไม่ไป
ตอนนี้คุณบาสก็น่าจะคุยโปรเจกต์ใกล้จะเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะมา ออกไปซะ ฉันจะกินข้าว
นี่คุณ ฉันขอเตือนอะไรหน่อยนะ คนรอบตัวคุณบาสอะมีแต่คนดี จิตใจมีเมตตา ไม่ขี้อวด แล้วก็ไม่ดูถูกคนอื่น เหมือนคน เพราะว่าคุณบาสเขาไม่ชอบ รู้ตัวไว้ซะด้วย
เหรอ แล้วยังไงล่ะ ฉันดูถูกเธอฉันไม่ได้ดูถูกคุณบาส เธอรีบออกไปซะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะให้รปภมันลากคอเธอ
ไม่ไป พูดไม่รู้เรื่องไง
ได้ไม่ออกใช่ไหมมานี่ นี่เธอทำอะไรเนี่ย สูทฉันเลอะหมดแล้วเนี่ย
สร้อยฉันขาดได้ไงเนี่ย
นี่ไม่รู้แหละเธอทำสูทฉันเปื้อนจ่ายค่าเสียหายมาเลย
เท่าไหร่คะ
แปดหมื่น
ฮะแปดหมื่น
ใช่ก็ฉันสั่งตัดสูทใหม่ไม่รู้แหละยังไงเธอก็ต้องจ่ายราคานี้จ่ายมา
งั้นคุณก็ต้องจ่ายค่าซ่อมสร้อยนี้ด้วย
ได้กับแค่สร้อยกิ๊กก๊อกเนี่ยนะ ที่หาซื้อได้ตามสำเพ็ง ยังไงฉันจ่ายได้อยู่แล้วแต่เธอต้องจ่ายค่าเสียหายมาให้ฉันก่อน
สร้อยคอกิ๊กก๊อกที่คุณหมายถึงเนี่ย ราคาสองล้านนะ
สองล้าน
ใช่ครับ
ผมขอโทษด้วยนะครับคุณบาสแต่ว่ายายคนใช้ของคุณบาสเนี่ย มาสร้างความปั่นป่วนที่นี่ ดูสิครับผมเลอะไปหมดเลยอ่ะ คุณบาสต้องไล่มันออกนะ
คนใช้ที่คุณพูดถึงเนี่ย คือแฟนผมครับ
อะไรนะ ยายนี่เป็นแฟนคุณบาสงั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
เอกสารพร้อมแล้วนะครับคุณบาสเดี๋ยวเรากินอาหารกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยตกลงเซ็นสัญญากันก็ได้ครับ
ผมคงทานข้าวกับคุณไม่ได้แล้วล่ะครับคุณโฟ
เอ้าทำไมล่ะครับ
ผมกินไม่ลงอะครับ
เอ้าแล้ว เรื่องสัญญาที่เรา
ผม ไม่ เซ็น
เอ้าคุณบาส ทำไมคุณบาสพูดอย่างนี้ล่ะครับ
ก็คุณโจ้พี่ชายของคุณนะครับมาดูถูกแฟนของผม ต่อจากนี้นะครับบริษัทของผมและบริษัทในเครือเนี่ยขอไม่ร่วมงานกับคุณอีกต่อไปเสียใจด้วยนะครับเฟิร์ส กับ
คุณบาส คุณบาสครับ อืม พี่โจ้ ทำอะไรของพี่วะ
ก็ฉันไม่รู้นี่หว่าว่า ยายนั่นเป็นแฟนคุณบาสอ่ะ
เดี๋ยวรอรถก่อนนะผมให้คนไปเอาที่ลานจอดรถละ
ได้ค่ะ ยังไงหนูต้องขอโทษคุณบาสด้วยนะคะที่ก่อเรื่องวุ่นวายขนาดนั้นน่ะทำให้คุณบาสเสียการเสียงานเลย
ไม่เป็นไรหรอก งานมันไม่ได้สำคัญอะไรกับผมขนาดนั้นนะ บริษัทเล็กแค่เนี้ย ไม่ได้ทำกำไรให้บริษัทผมขนาดนั้นหรอกครับ
แต่ก็ต้องขอโทษคุณบาสจริงๆนะคะ
ไม่ต้องขอโทษผมหรอกแต่คุณเองเถอะไม่ควรปล่อยให้คนอื่นมาดูถูกแบบนี้นะ รู้ไหม เด็กดื้อ
คุณบาสทำอะไรอะคะ นี่เรายังไม่เคลียร์กันเลยนะคะ ที่คุณบาสไปบอกคนอื่นว่าหนูเป็นแฟนคุณบาสอะค่ะ
แล้วใครบอกว่าผมล้อเล่นอ่ะ
ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันที ฉันจะมีแฟนเป็นเศรษฐีแล้ว